เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับเนเธอร์แลนด์สาขาสองอินโดนีเซียนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ารถผ้าป่าคว่ำครับท่านผู้ชมครับ ฟุตบอลโลกของชาวอาเซียนครับท่านผู้ชมครับโอ้โหทีมอินโดนีเซียทีมเต็งหนึ่งนะฮะต้องเรียกได้ว่านี่หักปากกาเซียนเลยครับท่านผู้ชมครับรถผ้าป่าคว่ำนะฮะโอ้อินโดนีเซียเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยในสายเนี่ยนะครับสาย บี เนี่ยคือผมมองว่าน่าจะเป็นทีม เวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียนะครับที่จะสามารถตีตั๋วเข้าไป ในรอบต่อไปได้อะนะครับแต่ไปมากลายเป็นอินโดนีเซียเนี่ยนะครับโอ้โห เรียกว่าหักปากกาเซียนเลยนะครับหลายคนบอกว่าอินโดนีเซียเป็นทีมคนป่าหลายคนบอกว่าอินโดนีเซียเป็นทีมเนเธอร์แลนด์สาขาสองเพราะในการคัดบอลโลกที่ผ่านมาอินโดนีเซียทำผลงานได้คือในระดับอาเซียนนะครับรอบนี้อินโดนีเซียทำผลงานได้ดีที่สุดเลยผมต้องบอกอย่างเงี้ยนะครับที่แน่แล้วครับหลายๆคนบอกว่าอินโดนีเซียเนี่ยนะครับก็เป็นทีมหนึ่งที่ ใช้วิธีการโอนนักเตะต่างชาตินะครับโอนนักเตะต่างชาติมามาช่วยทีมก็ ผลงานในการ ในการคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับเขาก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเลยเชื่อว่านะครับน่าจะเป็นทีมเต็งนะครับน่าจะเป็นทีมเต็งนะครับแต่ด้วยโค้ชศักยภาพของโค้ชนะที่เป็นชาวเกาหลีนะครับก็โอ้โหจินแสแต่ <laughs> จินแสแต่เนี่ยนะครับโอ้โหแกแบบสุดยอดเนี่ยนะครับแกทำทีมได้ก็นอกจากปาร์คนะครับนอกจากปาร์คฮังซอที่ไปทำทีมเวียดนามธรรมดาเหมือนกันนะครับทำปลุกกระแสของทีมชาติอินโดนีเซียแล้วก็ทำให้รูปแบบของฟุตบอลของอินโดนีเซียเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับแน่นอนแล้วครับว่าครั้งนี้
ไม่ประสบความสำเร็จ
เขาต้องการที่จะเป็นแชมป์ในรายการ มิตซูบิชิอิเล็กทริกอาเซียนคัพเนี่ยนะครับเขาต้องการที่จะ เป็นแชมป์ให้มันได้นะครับเขาค่อนข้างที่จะมีความหวังเนี่ยนะฮะ ทีเนี้ยก็ปรากฏว่านะฮะสถานการณ์ฟุตบอลในสาย บี นะฮะบอลอาเซียนในสาย บี นะครับอินโดนีเซียไปพลาดท่าให้กับทีมฟิลิปปินส์นะครับผมต้องบอกกันว่าฟิลิปปินส์นี่โอ้เป็นมานอกสายตานะครับถ้าใครดู ดูทีมอินโดนีเซียกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับแข่งขันกันเนี่ยต้องบอกเลยว่าอินโดนีเซียไปพลาดตรงที่ไปโดนใบแดง นะครับเออนักเตะไปอินโดนีเซียไปโดนใบแดงครับพอไปโดนใบแดงก็เลยเสียจุดโทษครับนะกลายเป็นอินโดนีเซีย นะฮะยิงออกนำจากลูกจุดโทษนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วไปไปมาๆเนี่ยนะครับแต่อินโดนีเซียก็เล่นดีนะครับก็มีผู้เล่นอยู่แค่สิบคนนะครับเขาก็เล่นดีนะครับแต่ก็อย่างว่านั่นแหละครับด้วย ลูกทีมด้วยศักยภาพของ นักเตะของทางฝั่งของฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับมีเยอะกว่านะครับกลายเป็นทางฝั่งของฟิลิปปินส์นะครับพลิกล็อกเลยนะครับเอาชนะอินโดนีเซียแล้วก็ตีตั๋วเข้าเป็นอันดับสองของสาย บี นะฮะโอ้โหแบบคือมานอกสายตานะครับแล้วก็จะไปเจอกับทีมชาติไทย นะในในในรอบต่อไปนะครับผมก็ต้องบอกกันว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็ ในในช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับฟิลิปปินส์ก็เป็นทีมหนึ่งที่ถือว่าในระดับอาเซียนเนี่ยนะครับก็ คือผมต้องบอกเงี้ยนะครับว่าในฟุตบอลในระดับอาเซียนคือมันพัฒนากันแบบประกบคู่กันมาเลยนะครับไม่ไทยก็เวียดนามไม่เวียดนามก็มาเลเซียไม่มาเลเซียก็อินโดนีเซียนะครับแล้วก็สิงคโปร์พวกนี้ก็พร้อมที่จะขึ้นมาตลอดเวลานะฮะก็ อย่างกลุ่ม เอ นะครับอย่างกลุ่ม เอ เนี่ย ทีมที่ผมคิดว่าน่าจะเข้ารอบต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นไทยกับมาเลเซีย นะฮะเห็นไหมครับมาเลเซียนี่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมาเลเซียเหมือนกันเลย นะครับมาเลเซียนี่กลายเป็น ไม่ได้ไปต่อนะครับกลายเป็นทีมชาติไทยนะกับสิงคโปร์นะครับที่ตีตั๋วเข้าไปต่อไปนะฮะและสิงคโปร์เนี่ยต้องไปเจอกับเวียดนามนะฮะส่วนทางฝั่งของ ฟิลิปปินส์เจอกับทีมชาติไทย นะครับแน่นอนแล้วครับเรื่องของสถิติอะไรต่างๆนานาเนี่ยทีมชาติไทยข่มข่มฟิลิปปินส์แน่นอนอ่ะนะครับแต่มันก็ประมาทไม่ได้นะครับลูกกลมๆมีลมอยู่ตรงกลางอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับท่านผู้ชมนะอย่างอินโดนีเซียนี่โอ้โหเนเธอร์แลนด์สาขาสองนะครับอะไรนะ อ่าแต่ว่าแต่ว่ารอบนี้ก็ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาไม่ได้ใช้ตัวโอนสัญชาติมาหมดนะครับแต่คือจริงๆอ่ะฟุตบอลอ่ะมันมีมันมีสิบเอ็ดคนมีโค้ชเหมือนกันนะครับเทคนิคการเล่นอะไรต่างๆนานามันก็เหมือนกันนะครับแต่คุณจะมาอ้างว่าเอ้ยที่ตกรอบไปเนี่ยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาตัวโอนสัญชาติมานะครับอันนั้นก็เป็นการบริหารจัดการของคุณครับเมื่อคุณลงสนามไปแล้วเนี่ยคุณจะมาบอกว่า คุณแพ้เพราะนี่นั่นนั่นโน่นนี่นะครับมันมันก็ไม่ใช่นะครับก็ว่าฟุตบอลนะครับถ้าคุณลงสนามไปแล้วเนี่ยคุณต้องพร้อมที่สุดละนะครับมันไม่มีข้ออ้างใดๆที่จะมา มามาใช้เป็นข้ออ้างได้ในในความพ่ายแพ้นะครับของของตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเชื่อว่าทุกทีมที่เข้ามาในรายการอาเซียนคัพเนี่ย ก็ต้องมีความหวังอะนะครับเพราะว่าบอลรายการเนี้ยนะครับมันเป็น มันเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ของคนในอาเซียนเลยอะนะครับต้องบอกเลยว่าอย่างทีมชาติไทยเรานะครับที่แมตช์ที่เจอกับทีมชาติ กัมพูชานะครับก็ต้องชมเลยนะว่าอิชิอินี่โอ้โหแก้เกมได้ดีสุดๆนะครับแก้เกมได้ดีสุดๆแล้วก็ถือว่า ระบบเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ก็ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วเรามาดูกันว่าแมตช์ที่ไปเยือนฟิลิปปินส์นะครับที่กรุงกรุงมะนิลานะครับว่า จะเป็นยังไง นะครับก็แน่นอนละถ้าไป ถ้าเราไปเยือนฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับก็ต้องแบบโอ้โห นะฮะต้องเจอกับหนึ่งแล้วก็คือเสียงเชียร์แหละนะครับและที่สองเนี่ยนะครับก็คือสนามที่ฟิลิปปินส์นะครับเป็นสนามหญ้าเทียมมีผลแน่ครับกับทีมชาติไทยนะครับมีผลแน่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเปิดบ้าน นะครับแล้วฟิลิปปินส์เนี่ยก็มาลูกหนักด้วยนะครับมาลูกหนักด้วยตามที่เราเคยเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์บ่อยๆเนี่ยจะชอบเข้าบอลบอลหนักนะครับแล้วก็มีนักเตะหลายๆคนนะครับที่เล่นอยู่ในไทยลีกด้วยแหละนะครับแต่รอบนี้ไม่แต่รอบนี้รู้สึกว่านักเตะอย่าง ที่เล่นไทยลีกอะนะครับอากินาโดอะนะครับก็ไม่ไม่ ไม่ได้มานะครับไม่ได้ติดนะอากินาโดอะนะครับอาร์เมนี่อากินาโดอะที่เล่น อยู่ไทยลีกอะนะครับมีหลายคนนะครับที่เล่นอยู่ไทยลีกนะฮะแต่ที่สำคัญเนี่ยนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าอินโดนีเซียนะครับโอ้โหมหาเทพแห่งอาเซียนนะ <laughs> มหาเทพแห่งอาเซียนนะครับไปซะแล้วนะฮะไปซะแล้วเห็นบอกว่าไม่อยากเจอไทยหนีไทยก็เลยได้หนีสมใจเลยนะฮะขนของกลับบ้านไปเลย โอ้ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนดีนะครับ ก่อนมานี่มาแบกความหวังมาบอกว่าจะเอาแชมป์เอาแชมป์นะไปไปมามานะกลายเป็นทีมแรกเลยที่ตีตั๋วกลับบ้านเก่าไปก่อน <laughs> โอ้นะแต่จริงๆแล้วอินโดนีเซียก็มีนักเตะหลายคนนะครับที่เล่นอยู่ในไทยลีกนะครับมีมีหลายคนนะครับที่เล่นอยู่ในไทยลีกอย่างโรนัลโดนะครับอย่างโรนัลโดที่เป็นผมฟูๆนะครับคนนี้ก็เล่นอยู่ในไทยลีกนะฮะผมเชื่อนะว่าถ้าไม่มีการโอนสัญชาติเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยนะครับ ไม่มีทางที่จะข่มทีมอย่างทีมชาติไทยมาเลเซียหรือแม้แต่ทีมเวียดนามได้ นะครับคือคือผมเชื่ออย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าโอนสัญชาติมาเนี่ยเอาจริง นะฮะก็อยากลองสักตั้งนะจริงๆนะครับคือบอลอาเซียนเนี่ยนะครับบอลรายการอาเซียนเนี่ยมันเป็นศักดิ์ศรีคือมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ มันค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่และมันเป็นอะไรที่ใส่กันแบบสุดๆอ่ะ นะครับใส่กันแบบสุดแล้วยิ่งปีนี้มี วี เอ อาร์ นะครับทีมไหนที่เล่นหนักๆอ่ะนะครับทีมที่มีโค้ชใช้โค้ชเกาหลีใต้เนี่ยมันจะชอบเล่นคือเข้าหนักอ่ะนะครับแล้วก็วิ่งวิ่งตามสไตล์เกาหลีอ่าตามสไตล์ของเกาหลีนะครับก็คือวิ่งใส่แบบโอ้โหโคตรอันตรายอ่ะ นะก็ก็มาดูครับว่า อ่าแมตช์ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับทีมชาติไทยเราจะไปเจอกับฟิลิปปินส์นะครับที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ส่วนทางฝั่งของสิงคโปร์นะครับน่าจะได้เจอกับเวียดนาม นะคู่นี้ผมว่าหลายๆคนนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนคงคิดแล้วล่ะครับว่าเราจะเจอกันกับใครนะฮะเดี๋ยวไปเจอไอ้ตัวดำๆที่มันโอนสัญชาติของเวียดนามอ่ะเฮ้ย ไม่กลัวครับบอกเลยทีมชาติไทยเรานะฮะยังไงก็ สู้นะครับยังไงก็สู้ได้อะนะครับผมมองนะอันนี้ก็คือคือผมมองนะครับ ก็ถือว่าน่าจะสู้กันได้สนุกนะครับในรอบต่อไป โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นกำลังใจ นะครับให้กับทีมชาติไทยสู้ต่อไปครับวันนี้ไม่มีอินโดนีเซียแล้วครับนะฮะเนเธอร์แลนด์สาขาสองไปซะแล้วนะฮะ <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ